สร้างเพลงเองกับมือไม่มีสิทธิ์ร้อง วอนอยากให้แก้กฎหมายใหม่ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาว เรียกได้ว่าเป็นตำนานสำหรับบทเพลงที่หลายคนให้ความนิยม นั่นก็คือตั๊กแตนภพพร หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามว่าตั๊กแตนชลดา ล่าสุด เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมบอกว่าเพลงจำนวนมากที่เธอแต่งเอง และลงทุนทำเอง ตอนนั้นด้วยความที่ซื่อสัตย์จึงเซ็นสัญญาให้เป็นลิขสิทธิ์ของค่าย โดยส่วนรวมแล้วมองว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม พร้อมบอกว่าอยากให้แก้กฎหมายใหม่ในเรื่องนี้อย่างมาก อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้ตั๊กแตนด้วยนะคะ